สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขาวันนี้มีนัดกับอาจารย์ใหญ่เรานะครับผมอ่าอาจารย์ใหญ่เราเอ้ยผมว่าสวัสดีครับนะ
เออหวัดดีหวัดดี
ไปไหนวันนี้เรา
ขึ้นดงเลยเรา
ฮะ
ไปต่อให้ดงเลยต่อดงเลย
ขึ้นดง
ขึ้นดงขึ้นดง้
โอ ขึ้นภูนั่นเอง
ไปต่อ ขึ้นภูนกดงเลย
อ่า อย่าอย่าพาไปลึกนัก
<laughs> เขาไปตีนเขาเนี่ยแหละ
อย่าให้หลงเขานะไม่ไหวนะ
ไปตีนเออไปตีนเขาไปตีนเขา
อ่าอย่าให้ได้เป็นข่าวนะ
ที่ไปชวนนกควันอยู่
เออ
มันอยู่บุ
เออ
ชวนชวนควันอยู่
เอาโอ้แซมพะเนียดเรียบร้อยแล้วพังพะเนียดเรียบร้อยแล้วเอาตัวไหนวันนี้
แซมแซมแล้วแซมแล้วแซมเจ้าขอนแก่น
ขอนแก่นไหนล่ะขอนแก่นอยู่ไหนล่ะเออเอาเอาเอามามามาไล่มา
นี่นี่ขอนแก่น เอานกมาไล่ก่อน
นะครับอันนี้เขาเรียกใบอะไรพ่อใบอโศกไหมหรือยังไง
ใบอะไรอยู่โรงเรียนน่ะ
เออ
เราอยู่โรงเรียนน่ะใบอะไรวะ
ต้นอโศกนะครับ
เป็นมันเป็นซุ่มรูปแล้วใบซุ่ม
มันจะไม่โศกหรอวะ
เจ้าใบเมียเนี่ยหมดแล้ว
โอ้ โอ
ขอนแก่นมันข้อนแก่นมันก็หาวอยู่
ได้ เอ่อได้ของดีอยู่เนาะ
มันก็หาวอยู่ขอนแก่นก็เลย
เจ้าขอนแก่นนะครับผม วันนี้อ่าวันนี้อาจจะแต่งตัวไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่นะพ่อเนาะ
บ่บ่เขาจะไปโคกเนาะ
เออ
เขาจะไปป่าเลยแต่งตัวลอยไง
เออจริงๆต้องหล่อใช่ไหมจริงๆต้องเท่เนาะเออ
เขาจะไปป่า แมน ต้องตรงเทละ
ไหนเราไฟแช็กพวกนั่นอยู่ในไหนไหนไหนที่เป็น
อยู่นี่แหละอยู่นี่
ซิก้าไอ้ซิก้า
เอออยู่นี่แหละอยู่นี่แหละ
อยู่นี่ ตอนนี้ เป็นมาบูโร่ไหมหรือว่าอะไรหรือมาบูโป้
มาโป
มาบูโป้นะครับ ไม่ใช่มาบูโร่นะครับ
โอ้เอาของขางมันอะไรของง่ายวะน่ะ
เออเอา
เดี๋ยวเลยนกเขาก่อน
เอาประมาณนี้นะครับผมพี่น้องครับ
มาละ
ดันด้นมาไกลมากวันนี้ นะไม่กล้า
โอ้มันมันต่ำกว่าน่ะ
อ่าได้เลยครับไม่กล้าชวนพ่อบัตรเพราะว่าอะไรเพราะเพราะว่าพ่อบัตรต้องรองานก่อนครับพี่น้องครับวันนี้ออกผมออกบ้านตั้งแต่หกโมง นะครับวันนี้ไม่ฝนตกก็แดดแล้ววันนี้
แดดมาเนี่ยแดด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 
ออกบ้านเช้าวันนี้ แต่ละครั้งออกกับพ่อบัตรนี่คือเร็วสุดก็ประมาณเก้าโมง
วันนี้แดด
นะครับเก้าโมงนี้ได้ออกบ้านแล้วนะครับ
มาลาไปไปไป
อ้าว
เข้าไปไปตัว
เจนใหญ่เราไล่นกนะครับ
ไปไปเข้าไปเข้าไปเข้าไปเนี่ยหันออกมาไหมล่ะเข้าไป เข้าไป โอ้ยยังฝ่าเป็นฝ่าเข้าไป
เออ
เข้าไปหัน
เออไม่ต้องรีบหรอกว่าเย็นเย็น อย่าให้ได้ว่าเอาไม้ฟาดนกนะ
นี่สั่นบ่หัน ไปเข้าไปเข้าไปเข้าไป ไปดูไปเข้าไป
แล้วมีการเป่าด้วยนะครับเป่าคาถาด้วยว่า
เออ โอ้ถามเลยมันเนี่ยเอออย่างนี้แหละ
เอาบทไหนบทไหนบทไหน บทไหน
จิตใจได้นกไหนไหนนก
เออ
ไหนนก
ไม่ได้เอามานกเนี่ย
เอาบ่นกมากเลยเลย
ไล่จับเอาเลย
ฮะบ่นกมากไปแบบไหนกันบ่นกมาก
เอาโอเคครับพี่น้องครับ
ไหนไหนนก
เอาไว้ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวก็ไปเจอกันอยู่ป่านะพ่อพวกเนาะ
โอ้เจอกันอยู่ป่านเลย
เออ ครับผมก็มาถึงบริเวณป่าแล้วนะพ่อพวกเนาะ
อืม
เมื่อกี้อะไรเมื่อกี้ลืมไปเลย
ป่าแล้ว ลืมนก <laughs> ถือแต่เศร้ามากับถุงพายถุงโอ้ย
มาแล้วครับลืมนกไว้ที่บ้านเซียนลืมนกคือดีนะว่า
มาลืมนกอยู่บ้าน เออ
ไม่ถือเอ่อไม่สะพายไม้เศร้ามาแล้วก็อีกมือหนึ่งถือเครื่องตัดหญ้ามา
<laughs>
ครับโอ้ ตรงนี้เป็นบริเวณยังไงพ่อเนี่ยมีนกของดียังไงพี่พามาวันนี้
มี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  มีนกสายนั้นมีหมดเสียงใหญ่อยู่นี่นี่นกเสียงใหญ่
เสียงใหญ่เหรอ อ๋อ
นกเสียงกลางอยู่นู่น
อ่า
ฝั่งนู้น
อันนี้หมายถึงเมื่อปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว
<laughs> ปีนี้แหละ
ต้องต้องมีละ
ต้องการวันนี้นะว่า
ต้องการวันนี้ต้องมีต้อง
เรื่องมีเนาะ
เราต้องใส่หาก่อน
เออนะ
ไม่ใส่นู่นละ
พอเอาเจ้าขอนแก่นมาครับส่วนผมก็เอาเจ้าบัวขยะสองมาครับวันนี้เหลือตัวเดียวนกถ่ายขนหมดเลย
ฟังเสียง ที่
นะครับ
อืมสมนกคนไปหา
อ่าเป็นนกใหม่อยู่นะเพิ่งได้สองสามตัว
โอ้เป็นนกแอบ
อ่าครับ
อืม อืมบ่สิไรหรอก
ฮะ
บ่สิไรนี่ก็เลยใส่ได้อยู่ ใส่ได้ใส่ได้
เออ เส้นใหญ่เราพิจารณาดูนกนะครับ
ใส่ได้ใส่ได้
เอา
แต่ว่าก็บ่หนักเท่าใดเลยเนี่ย
<laughs>
<laughs> สองหน้าบ่หนักโอ้ของพ่อ
ไม่ใช่หรอกไม่ใช่อะไรหรอกเมื่อกี้
ของพ่อมันหนัก
เซียนนกลืมนกได้ไง
ประมาณ โอ้ยฟ้า
<laughs> ผมขำแบบได้เลยครับแถวชาวบ้านแถวนั้นเขาก็ขำนะครับ
ฟ้า ฟ้าครับ <laughs> ฟ้าครับฟ้าเนี่ย
ครับพี่น้องครับวันนี้มาพูดง่ายว่าภูเขานะครับ
นี่ล่ะ ภูเขาเนี่ยล่ะ
อ่าแต่ว่า
เขาตีนตีนภูเขาเนี่ยล่ะ
อยู่ไกลมากนะนู่นนะ เห็นอยู่ไม่เราไม่ขึ้นนะว่าเนาะไม่ไม่ไปนู้นนะครับ
แถวนั้นเขาเขาว่านก้าเขาว่านเขามั้งแถวนั้นยังไงวะ
อืมครับครับ
หอมเนี่ยหอมพญานาคเหรอหอมเนี่ย
ครับ เอา ยังไม่ได้ยินนกขันเลยครับตอนนี้
ยังนี้นกเลย
เงียบกริบเลย
เราลงไป ใส่หาดูเลย
ต้องใส่หาก่อนอ่าก็ให้เจ้าขอนแก่นที่มันเกาเกาเกม
ใส่หาก่อน มันมี
ขึ้นก่อนนะครับเอาละพี่น้องครับ
มัน มันมีนกคลิปเอาเอาไปใส่นกก่อน
อ่า อะไรนะ มันมีนกอะไรนะ
นกมันมี
นกคลิปก็คือเปิดเทปนะ
เปิดเทป มันจะเปิดหาอะไรก็
<laughs> เออ
ก็ได้นี่
อ่าโอเคครับพี่น้องครับ
เปิดหาอะไรก็ได้นี่
โอ้นะครับเออเออเออเอาโอเค
เปิดหาเลย เปิดหาอะไรก็ได้
<laughs> เออ
รามมีนก
เอาอย่างนี้เลย
อืม
โอ้ตัวนี้
อืม
ฮะ ฮะ
นก
โอ้
นกต่อนกต่อ มันเอาจริงจังมาก
โอ้ เจ้า บัวขยะสอง้จัดเลยครับพี่น้องครับ
โอ มันเอาจริงโอ้นกมันจะจัดอยู่เด้อ
เออ นี่นะครับผมตั้งแต่ได้ตัวที่สามมารู้สึกว่า พัฒนาการจะดีขึ้นนะครับ
โอ้มันเขาทายอยู่คน
โอ้ได้ เรียกแล้วพ่อปิดเลย
ไปคิดเลยคิดเลย
เนี่ยครับ
หาใช้เลยห้อง
ดิ้นดิ้นนะครับนี่
หาใช้เลย
ครับตอนนี้ก็ใส่นกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องครับ อ่าพ่อพัวก็นั่นนะครับผมไปฝั่งนู้นเลยนะครับ ส่วนผมก็ใส่อยู่ข้างบนนะครับแกว่าแก จะไปใส่ตามเสียงใหญ่นะครับอ่า <laughs> สำหรับผมนี่ขอบายนะครับเสียงใหญ่นะครับเนาะก็อยู่ที่ความชอบแล้วกันนะครับผม ก็โอ้โหไม่ได้มาบรรยากาศแบบนี้นานแล้วครับแบบภูแบบเนี้ยนะครับผมก็รู้สึกว่า หายใจโล่งครับพี่น้องครับนะตื่นตั้งแต่เช้าเลยครับวันนี้นะครับผม คิดดูนะครับเป็นประมาณสาม ประมาณเกือบเกือบยี่สิบสามสิบโลเนี่ยนะครับผมมานะครับ อ่าขี่มอไซค์มานะครับพี่น้อง <laughs> อ่าเพราะว่ามันขึ้นภูขึ้นอะไรเอารถใหญ่มาก็คงจะยากนะครับดูเส้นทางครับเป็นหินเป็น อย่างเงี้ยนะครับก็เลยแบบขี่ดูออกแต่เช้านะครับแต่ว่าชอบครับความชอบนะครับเรา เราทำได้ทุกอย่างนะครับพี่น้องครับผมก็ ขี่รถมาตามทางก็โอ้สูดอากาศยามเช้านะครับผมหายใจโล่งสบายโปร่ง สดชื่นดีนะครับผมนี่แหละผมชอบนะครับผม หลายท่านก็อยู่ในเมืองอาจจะไม่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้นะครับพี่น้องครับก็ เปลี่ยนบรรยากาศบ้างเนาะ นะครับก็เป็นธรรมดานะครับ นี่ครับโอ้โหนะครับมันดูแล้วมันสบายตานะนะ <laughs> พี่น้องแต่ว่าไม่รู้ว่าตอนนี้พ่อพัวอยู่ตรงไหนนะครับ เหมือนมีนกสองกุกเมื่อกี้เนี่ยครับ เนี่ยตรงเนี้ยนะครับนี่อยู่ตรงเนี้ยหลังจากผมใส่เสร็จแล้วนะครับ เหมือนมีนกสองกุกห้อยนะตรงนี้นะครับได้ยินประมาณ สามสี่คำนี่แหละพี่น้องครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า ผมก็จำเสียงเจ้าขอนแก่นไม่ได้อีก <laughs> เพราะไปฟังกับพ่อบัตรประมาณครั้งหนึ่งหรือสองครั้งนี่แหละ นะครับฟังแบบแว่วๆนะ หรือว่าแกใส่ตรงนี้ไม่น่าใช่เพราะเห็นแกเดินไปนู่นเลยนะครับผม อ่ะยังไงก็ ถือว่าวันนี้ก็ได้บรรยากาศแล้วล่ะพี่น้องครับตอนเช้าๆนะครับผม ขาดแต่กาแฟเท่านั้น <laughs> รอลุ้นครับวันนี้ว่าเจ้าถิ่นจะเป็นยังไงวันนี้นะครับ สำหรับพ่อพัวนะครับ
เออ มันถือสายเอาขันอยู่เด้อ
ครับ เซียนใหญ่เราครับผมพา เข้าบ้านแล้วครับพี่น้องครับ
เนาะหอย
เป็นไงพ่อ
หอยเสียงนกโอ้ยบ่เป็นเก้าบ่เป็นเก้านก
ยังไง
นกป่ามันบ่ หาว บ่มันคือย่ำแต่เก้าเดือนสิบเหลือก้
<laughs> โอ นะครับผมเข้าบ้านแล้วพี่น้องตอนนี้
ผมต้องสิไปร้องเมืองบ่มีนกบ่เป็นไง
ฮะ
ว่าสิไงตัวไหนขันบ่ตัวต้อน
อ่าตอนนี้เก้าโมงเก้าโมงเช้า
มันบ่พูดแล้วเนาะ
เข้าบ้านแล้วครับพี่น้องครับเซียนใหญ่เรา
หิวเขาเท่านั้น
เซียนใหญ่เราหิวข้าวว่าอย่างนั้นนะครับผม
ไม่ได้กินหิวข้าวหิวข้าวโอ้ยนกบ่เป็นเก้า
เออเป็นยังไงเป็นยังไงไม่เป็นเก้าหมายถึงว่ายังไง
บ่เอา
ฮะ
บ่ผ่านบ่ผ่านบ่ผ่าน
ตัวไหนไม่ผ่าน
โอ้ยบ่นกตัวนกอีหยังมันก็บ่ผ่านใจให้
<laughs>
บ่ใจ บ่คือบักสักเด้อ
เอ้
บักสักไปฝากผู้โอ้ยว่าจะ
ย อ่า
เอาขึ้นจะได้กันยางออกมาหาศอกแล้วเนาะ อันนี้โอ้ย
นกไม่ได้ใจ
บ่ได้ใจ
เจ้าขอนแก่นนี่
เขาจันก็บ่ได้ใจเสียงเหียกอยู่สามควมบ่ ไอ้รูปบ่ฟาดทุกต้นไม้
<laughs> เอาไอ้ว่าให้พ่อบัตรไปฝึกให้แล้ว
ฝึกไปแล้วมันคือมันก็เป็นจังซี่ว่าเนี่ย มันทางใจว่าได้เลย
มันก็ได้นกสองสามตัวแล้วนะ
แล้วบักกัน
เออ
บังบอกฝากผู้เอาไปเป็นแดงบัตรเอาไปเป็นยังไงวะ
โอ้นึกถึงตัวนั้นแล้วทีนี้
ฝากผู้ นี่นึกถึงตัวนั้นตัว
เออ โอ้โหพี่น้องครับนกกำลังจะเข้ากันนะวันนี้ พอดีเลยเพราะว่าชวนกลับไปอย่างนั้นนะครับ
โอ้ยบ่เป็นเก่าเนาะ เจ้าบัก นั่นบักรุ่นเสียวตอนไปแฮบมัน
ฮะ
เอาตอนไปใส่ยังสิ
อ่า
ไข่ก็นี่
สรุปว่าวันนี้
ไม่เอาไม่เอา
พอแล้ววันนี้
พอแล้วพอแล้วมันใจหายแล้ว
<laughs>
อย่าลั่นหลวงขานกทิมซะหรอก้
โอ เสียใจเรา
ลั่นหลวงขานกทิมซะหรอก
นะครับอ้าวมาใส่นกแป๊บเดียวพี่น้องครับตัวแรกก็ เข้าของผมอยู่แต่ว่ามันมันไม่ยอมลงมันมันมันเป็นนกผ่านเฉยๆพ่อมันเป็นนกบินผ่าน
โอ้ มันจับไก่ไปเนี่ย
มา อยู่ปลาย
โอ้
อ่าแล้วก็บินออก
บ่ลงเลย
อ่าบินออก ไม่ลงครับเพราะว่านก
นกนกต้อเอาอยู่
ดึงนะครับดึงอยู่
นกต้อก็ดึงอยู่บ่ลง
นะ ไม่ลง
โอ้ มันเจียนกมันเห่ายังวะ
ฮะ
มันเห่านกป่ามันกล้า มันมาอยู่แต่มันบ่กล้าลง มันบ่เห่า
<laughs> โอ
ต้น้เข็ดอยู่ใส่คือดูในคลิปมันว่า
ย อ่า
ให้นกให้นกเห่าคือเอาหักแล้วเข็ดดองน้ำให้กินมันว่า
อ่า
ไปหนึ่งเจ้าหนึ่ง ไปใช้ยาคาดิ ใช้โบกน้ำโบกน้ำให้
สรุปแล้วยังไงทีนี้จะต้องหานกต่อใหม่หรือยังไงนี่ที
เนาะ โอ้ยใจหายแล้ว
<laughs>
นกดีนกดีดีนกพ่อนผลหามันเนี่ย
อืม
ตัวน้องพ่อนมันใครขาทัดใจกันมันก็เปลี่ยนก็บอกคนจันนี่ละ
ครับ
ตัวนั้นเอามาแต่สกาฬสินธุ์
สรุปแล้วนี่ผมจะได้กลับบ้านใช่ไหมนี่
กับอาจารย์ โอ้ยที่เขากลับพ้นตัวพอกระใจหายพอยันหลงขาดกทิพ
<laughs> โอ้บัวครับผมโอ้บัวฉุนแล้วครับ
ใจให้
โอ้ยมาตั้งไกลนะครับผมมาได้กิน
ใจหายแล้วนะ
บรรยากาศภูแป๊บเดียว เออใส่เสร็จ
มันกินได้ ได้อะไรกินมั่ง
ใส่เสร็จนกไม่ได้ดังใจ นะครับโอ้ยนกกำลังมาพี่น้องครับอ่าช่วงขึ้นนั่นก็คือนกนกมันลงมันลงกินน่ะนะพี่น้องครับมันลงกินแล้วมันเลยผ่านไปหานกผมนะครับซึ่งไม่ทราบว่าถิ่นมันตรงไหนก็ใส่ไปก่อนนะครับทีเนี้ยพอไม้สองก็ย้ายมานกกำลังขันขึ้นแล้วครับทีนี้พอรู้
นกไม่ได้ตั้งใจ เหรอ สุกบักอื่นบ่ สุกก็สุกตัว
ถิ่นรู้อะไรแล้วนะครับแกก็เลยชวนย้ายโอ้ย
เหรอ
นะครับนี่แหละมันจะ เสียเวลาอยู่นะครับช่วงที่ว่าเราคือเราไม่ได้รู้ว่านกอยู่ตรงไหนนั่นเองมันไม่ขันนะครับเมื่อเช้านี้
เดี๋ยว สุกอื่นก่อน โอ้ยหอมบ่ใส่หนอบ่ได้ใส่หอมเลยเนาะ
นะครับเราก็แค่ใส่เดาใส่อะไรไป นะครับอ่าจากขอนแก่น นะต้องลองอีกนะครับ
ก็บ่สุกไว้วะ
แต่ผมว่ามันเล่นดีนะครับวันนั้นนะครับ อ่าหรือมันอาจจะกลัวภูกลัวอะไรก็ได้เป็นไปได้นะครับ อ่าส่วนเจ้า บ่อขยะผมมัน มันเป็นนกภูอยู่แล้วไงนะครับมันก็เล่นอะไรปกติอยู่แล้ว นะครับอ๋ออันนี้ก็ <laughs> คงจะจบแล้วครับวันนี้ อ่าเซียนใหญ่เรา ทำกับข้าวแล้ว
เดี๋ยวไปใส่แม่ก่อน
ฮะได้
ไป
ได้อะไรกินได้อะไรกิน
ไปซุปงานมา
ฮะ
คือ นี่อย่างนี้หลายอย่างแล้วล่ะ
เสียใจเราฉุนครับผมเออโอ้โหแล้ว
โมโหแล้วใจหายแล้ว
เออ
ใจหายนกแล้ว
นกไม่ได้ดังใจ
นกไม่ยังใจ
นะครับอ้าวก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับพี่น้องครับก็ <laughs> ถือว่า ต่อนกแบบแป๊บเดียวนะครับ <laughs> ต่อนกแป๊บเดียวก็กลับ
ใส่สองตรงใจหายตัว
โอ้ ยผมยังไงแล้วทีนี้จะไม่อายสาวเลยทีนี้พวกพวกผมจะไม่อายสาวแล้วทีนี้เข้าบ้านเร็วอ่ะ
โอ้ย
ฮะ
เรื่องนี้สามโมงเลยเนาะ
อะไรนะ
มันสามโมงแล้วมันจนสวยคักแล้วเนาะ
<laughs>
ไม่เอาแล้ว
ไม่ใช่นกมันไม่ได้ดังใจเหรอ
ไม่ได้ยังใจมันยันขานกทิมวะ จะขานกทิม
เอาเอ้ย เอาเอา
เอาไว้ก่อนทำกับข้าวก่อน
เออ ทำกับข้าวก่อนเนาะ
เออ
เออเอา เอาพี่น้องครับก็ประมาณนี้นะครับผม
ก็
เอาประมาณนี้แล้วกันเนาะพ่อเนาะกำลังทำกับข้าวครับซุปอะไรนะ
ซุปอือซุปอือ
ซุป เออซุปฟักทองบักอือ
ฟักทอง
นะครับผมเอาก็ประมาณนี้นะครับก็เช่นเคยนะครับฝาก
มันจะให้
กดไลค์กดแชร์นะครับเอออย่าเพิ่งโมโหอย่าเพิ่งโมโหใจเย็นนะครับเออใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวโคกแตกนะครับ
ใจให้เว้ย มันคนใจห่อนเนาะพอบ่ได้บ่ใจเอ้ยใจให้ให้นกกระท้อกัน
เอาไปมาเดียวพ่อนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออวันดีวันดีวันดีเราทำกับข้าวก่อน ทำกับข้าวก่อน
พวกพวก พาทานข้าวแล้วครับพี่น้องครับเนาะ ได้อะไรพ่อวันนี้เราได้อะไรกิน ซุปอะไร
ซุปฟักทองซุปบักอือ กับลาบไก่ ลาบไก่
เดี๋ยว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 กินข้าวอร่อยไหมนี่
ลาบมาขึ้น ว่ามันนอนจะให้นก ไม่จับหรอกมัน
กินไม่อร่อยนะครับ
จะให้ มันจะมาจะมาโศกจะให้เลย
โอ้
ถ้าคิดจะดามก็น่าวะ นี่เป็นแต่ต้นที่สอง แค่ต้นม่วง
เดี๋ยวไป ถ้าจะไปเฝ้านกแบบนี้มากินข้าวดีกว่าใช่ไหมพ่อ
อืม
อิ่มกว่าใช่ไหม
มันใจให้ ใครโบลกคนมานำ
เอา
ใจลกร่วมพร้อมน้อง
อย่าเพิ่งไปตัดสินมันมันออกแค่ครั้งเดียวเอง
หลายเที่ยวเดียว
ฮะต้องไปใส่อีก
มันยันหลงสิเลย
ฮะ
มันยันหลง ไม่เคยไปหลง
ก็นั่นแหละผมกลัวมันกลัวป่าภูกลัวภูนี่แหละนกนะ
ยัน น้องลาน
อืม แล้วไปใส่เดินไปใส่นู่นลงในต่ำๆนู่น
ตัวแรกบอก รถ
เออ
ยังรถบักกัน นั่นไปโว้ยงาเมื่อลงไปฉีดยา จะน่าว่ากวนจะนอกจะนอก
แล้วก็กินข้าว
สิตายบ่แต่มือมาจะสอดจะเชี่ยวเหรอ จะมันใหญ่หรอก
เออโอเคนะครับผมเอาขออนุญาตทานข้าวก่อนนะครับมีซุปฟักทองอันนี้อะไรนี่พ่อแกงอะไรนี่
กินข้าวกินข้าวก่อน เฮ้ยต้มดูต้ม
โอ้ ต้มไก่ใส่เห็ด
ต้มไก่อืม
อันนี้ลาบไก่
ราบ
อันนี้ทอดปลา
ทอดปลานี่ซุปบะกือ
นะครับ อ่าแล้วก็จะเอานกเจ้าขอนแก่นออกต่ออีกใช่ไหมนี่
บ่อยตัวไงบ่จะให้
เอามาได้แล้วครับขออนุญาตกินข้าวแสดงว่าผมต้องได้กลับบ้านใช่ไหมนี่พ่อ
ครับ
ฮะ
ครับเราหลังกลับตัวพอไปเราใจให้แล้ว
โอ้โหพี่น้องครับมาตั้งไกล
ใจให้
มาตั้งไกลได้กลับบ้าน
แล้วบอก บอกกัน
ใส่นกชั่วโมงเดียวโอ้โห
บอกนั่นก็บ่มาบอกใส่มาเว้ย
ใส่นกชั่วโมงเดียว
ใจให้บอกใส่
โอ้นกกำลังจะมาเลยเมื่อกี้นี่ครับเอาบอกว่านกลง
แต่น้ำหมกใส่กับสามตัวเหมือนเดิมตัวเล็กเก่งลูกเก่งหมกใส่
เริ่มจะหานกใหม่แล้วนะครับ
หานกไม่อยู่ใจให้แล้ว
เอาเอา โอเค